สามตัวเน้นสามตัวการันตีวันนี้จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับเฟรมคอนเนอร์ชื่อนี้มีแต่ให้ครับคู่แรกวันนี้ครับพามาที่บุนเดสลีกาเยอรมันเลยนะครับคู่ระหว่างด้านไบเยิร์นมิวนิคครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านแวนเดอร์เบเมนครับเจ้าบ้านไปเยือนครับผลงานห้าเกมล่าสุดพวกเขาครับถือว่าทำได้ดีมากครับยังไม่แพ้ใครครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้าเกมเลยนะล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปถล่มนะครับฮอฟเฟนไฮเนี่ยมาถึงสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างด้านแวนเดอร์เบเมนครับผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับห้าเกมหลังที่ผ่านมาชนะมาแค่เกมเดียวครับแพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งครับนะล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาก็แพ้กันนัดไฟบวกครับมาถึงสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับคู่นี้ไปเจาะลึกมาแล้วครับวันนี้บาเยิร์นจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่านะครับแถมเกมในบ้านพวกเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนด้านเบเมนครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำไม่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบทเป็นเกมเยือนครับต้องบอกว่ายังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับและกำแพงวันนี้เปิดให้บาเยิร์นครับเป็นต่อสองช่วงตัวไหลไปสองช่วงตัวปอปาครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านครับเฮดเวทคู่นี้ครับแพ้ทางกันแบบเห็นได้ชัดครับวันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับเกมบาเยิร์นในบ้านวันนี้การันตีสามแต้มอย่างแน่นอนครับและคู่ที่สองนะครับพามาที่ลาลิก้าสเปนเลยนะครับคู่นั้นคิโรนาครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านเอสปันยอนครับเจ้าบ้านคิโรนาครับผลงานห้าเกมล่าสุดครับถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเลยครับยังหาชัยชนะไม่ได้เลยแพ้ไปถึงสามเกมนะครับแล้วก็เสมอสองเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกเสมอด้านบินเบาครับมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยนะครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างเอสปันยอนครับผลงานช่วงนี้ถือว่าทำได้ดีกว่าครับห้าเกมหลังนะครับชนะไปถึงสามเกมแพ้ไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอบาเลเซียครับมาสองประตูต่อสองเลยนะครับคู่นี้แนะนำให้รองทีมเยือนอย่างเอสปันยอนได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับเจอกันมาทีไรครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับแล้ววันนี้กำแพงเนี่ยเปิดให้คิโรนาครับเป็นต่อที่ปอปาไหลไปที่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับเอสปันยอนวันนี้ครับเต็มที่ก็อาจจะจบเสมอครับดีไม่ดีอาจจะมีสะพายนะครับบุกมาเก็บสามแต้มก็เป็นได้ครับวันนี้ขอวัดใจรองไปที่เอสปันยอนได้เลยท้ายนะครับพามาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่ของด้านสตาร์บุกครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านโอลิมปิกมาร์เซยครับเจ้าบ้านสตาร์บุกครับผลงานช่วงนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับห้าเกมหลังนะครับชนะไปถึงสี่เกมแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกชนะด้านปารีส
และคู่
เอฟ ซี ครับมาถึงสามประตูต่อสองเลยนะครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันครับห้าเกมหลังชนะไปสามเกมแล้วก็หลุดแพ้ไปแค่สองเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านชนะด้านปารีสครับมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยนะครับคู่นี้แนะนำเลยนะครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างมาร์เซยได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ถ้ามองจาก head to head ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเจอมาสี่เกมหลังครับเป็นฝ่ายที่มาร์เซยเนี่ยเก็บชัยชนะไปถึงสามเกมครับแล้วก็เสมอมาหนึ่งเกมครับแล้วเจอกันมาเกมล่าสุดในปี สองพันสิบห้า ครับก็จบเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยนะครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดให้มาร์เซยครับเป็นต่อแค่ปอปาไหลไปที่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์แล้วก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับมาร์เซยวันนี้น่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอวัดใจไปที่โอลิมปิกมาร์เซยได้เลยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสามตัวเน้นแสงหนักที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองเนี่ยก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวกันดูนะครับรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ